สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าวันนี้กาก้าพารวยนะครับก็ได้นำเอาเหรียญที่พี่น้องนั้นเก็บสะสมกันเยอะและก็สอบถามกันมาเยอะนะครับเอามารีวิว ทบทวนให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ หลายๆท่านสอบถามเข้ามาว่าเหรียญปีพศนี้มีราคามากน้อยขนาดไหน ข้อมูลจะเป็นอย่างไรก็ฝากให้พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านรับข้อมูลไปพร้อมๆกันก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องเหรียญ สิบ บาทปีพศนี้ ก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นนะครับที่เป็นรูปกระดิ่งสั่นเพื่อเปิดรับข้อมูลใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับไม่ได้เสียสตุ้งสตังอะไรนะครับพี่น้องกดกระดิ่งสั่นนะครับเพื่อรับข้อมูลใหม่ๆนั่นเองนะครับเมื่อมีคลิปใหม่ๆหรือว่าข้อมูลใหม่ๆพี่น้องก็จะไม่พลาดนะครับ เราไปที่เหรียญสิบ บาทกัน เหรียญนี้ถือว่าสวยงามอย่างมากเลยทีเดียวนะครับจะเป็นเหรียญปีพศใดนะครับอ่าหลายๆท่านก็คงจะ พอรู้นะครับอ่านะครับถ้าเกิดว่าใคร ที่สังเกต นะครับ เหรียญปีพศนี้จะมีเอกลักษณ์ของเขา ภาพประธานด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คลุยบริเวณขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดชอีกด้านหนึ่งระบุรัชกาลที่เก้าพี่น้องสังเกตดูความสวยงาม นะครับสังเกตดูความสวยงาม เหรียญนี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกปีพศหนึ่งนั่นเองนะพี่น้อง ซึ่งเหรียญสิบบาทนั้นเขาผลิตออกมานะครับก็ค่อนข้างที่จะมีอยู่หลายปีพศด้วยกัน นะครับที่มีราคาการประเมิน ยู เอ็น ซี นั้นหลายเท่าตัวเลยทีเดียว เหรียญนี้เช่นเดียวกันนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีราคาที่สูงมากๆเลยทีเดียวและก็หลายๆท่านมีการเก็บสะสมกัน นะครับวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบพี่น้องสังเกตดูวงขอบนะครับ เหรียญที่สึกหรอ มากๆนะครับเราจะเห็นได้วงขอบที่แตก ยุบ แต่เหรียญนี้ยังถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับพี่น้องด้านหลังกลางเหรียญนั้นเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวราราม หรือว่าวัดแจ้งนะครับพี่น้องภายในวงขอบเหรียญระบุเหมือนกันนะครับจะแตกต่างกันเพียงแค่ปีพศเท่านั้นเองนะครับเหรียญรุ่นเก่านะ ด้านล่างนั้น ระบุว่า สิบ บาท ซึ่งเป็นตัวเลข สิบ ไทยและ สิบ ฮินดูอาราบิก โดยมีข้อความว่าบาทขั้นระหว่างตัวเลขนะครับ พี่น้องจะเห็นได้ถึงลวดลายของพระปรางนะครับ พระปรางนั้นถือได้ว่าเป็นลวดลายที่สมบูรณ์และสวยงาม อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดมีเหรียญ ยู เอ็น ซี และก็ได้ส่องกล้องดูนะครับ หรือว่า ใช้แว่นขยายดูนะครับ จะเห็นได้ถึงลวดลายที่ถือว่าสวยงามอย่างมาก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ หรือว่าไดมิเตอร์ความโตนั่นเองเนาะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนั้น ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับ พี่น้อง น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับ ไม่จำเป็น ไม่ต้องซีเรียสกับน้ำหนักเขานะครับ น้ำหนักนั้นอาจจะเท่ากัน หรืออาจจะสูง หรืออาจจะต่ำ เป็นเรื่องปกตินะครับ การผลิต สิ่งของอะไรก็ช่างนะครับ ที่มียอดการผลิตเยอะๆนะครับ เขาก็จะมีเล้งของขนาดหรือน้ำหนักนั่นเองนะครับ เล้งของสเปคนะครับ อาจจะสวิงขึ้นหรือลงเป็นเรื่องปกติของการควบคุมกระบวนการผลิตนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ พี่น้อง จำนวนการผลิตนั้นเขาผลิตออกมาทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ผลิตออกมาน้อยมากๆนะพี่น้อง น้อยมากๆ จึงทำให้เหรียญปีพศนี้ติดอันดับความหายากอีกเหรียญปีพศหนึ่ง นะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะพี่น้อง ยู เอ็น ซี ใครเป็นคนประเมินนะครับ หลายๆท่านที่เข้ามาใหม่ก็คงจะ อยากรู้กันนะครับ ยู เอ็น ซี นั้นการประเมิน ยู เอ็น ซี ก็คือ เป็นหน่วยงานของรัฐนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเราเนาะ อ่า การประเมินทรัพย์สินของแผ่นดินเป็นหน้าที่ของรัฐบาลเนาะพี่น้อง เออ ไม่ใช่เอกชนนะ เป็นข้อมูลจำนวนการผลิตเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน เป็นการรวบรวมโดยสำนักกษาปณ์กรมธนารักษ์แยกตามปีงบประมาณที่ผลิตนะครับพี่น้อง ซึ่งในบางปีนั้นอาจมีความคลาดเคลื่อนไม่ตรงกับปีพศหน้าเหรียญนะครับ ราคาการซื้อขายจึงใช้สถิติที่พบ ในการหมุนเวียนจริงตามท้องตลาดนะครับ ร่วมในการประเมินนั่นแหละคือวิธีการนะครับเนาะการประเมิน เหรียญหรือว่าการประเมินทรัพย์สินของแผ่นดินนะครับ พี่น้อง อ่านะครับ เราไม่ได้ทำการประเมินเองนะครับ เรานำข้อมูลจากกรมธนารักษ์เอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ให้เป็นข้อมูลในการเก็บสะสม นะครับ ส่วนช่องของเรา เป็นเพียงการรีวิวนะครับเป็นเพียงการรีวิวและนำข้อมูลต่างๆนำประสบการณ์ต่างๆความรู้ต่างๆเอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับส่วนที่เราซื้อ แลกเปลี่ยนในบางรุ่นบางปีพศก็เพื่อความต้องการในการเก็บสะสมในแต่ละรุ่นแต่ละปีพศก็เท่านั้นเองนะครับเราไม่มีหน้าร้าน นะพี่น้องเราไม่มีร้านเชิงพาณิชย์นั่นเองฝากพี่ๆน้องๆทุกๆท่านด้วยนะครับเรารับซื้อเพราะต้องการในการเก็บสะสมบางรุ่นบางปีพศนะครับ นี่คือเหรียญสิบบาทของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับหวังว่าคงจะเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาได้บ้างสำหรับคลิปนี้กาก้าพารวยก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ